สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาษาพาที บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องได้ ข้อสอง นักเรียนสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ ข้อสาม นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่าน หนังสือที่เราจะใช้เรียนในวันนี้ คือ หนังสือเรียนภาษาพาที และแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มหนึ่งค่ะ บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนภาษาพาที หน้า ห้าสิบสี่ แล้วมาฝึกอ่านสะกดคำกันค่ะ ให้เด็กๆชี้คำตามคุณครูไปทีละคำ แล้วอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกันค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ถอแอวอแถว ชอเอือกอเชือก กอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย หอมออูหมูไม้เอกหมู่ บออานอบานไม้โทบ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาน ชออางอช้างไม้โทช้าง ควานช้าง วออกงอวง กอลออกมอกลม วงกลม ลออะละ กออีกีไม้เอกกี่ ทออำทำ ซออำซำไม้โทซ้ำ ชอไอชัยไม้โทใช้ มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ ขออางอขางไม้โทข้าง ทออายอทายไม้โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม่โทครั้ง หอลออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาลองฝึกอ่านเป็นคำกันบ้างค่ะ แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ เก่งมากค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไป หน้า ห้าสิบห้า ค่ะ ให้เด็กๆชี้คำ แล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบก ไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ เก่งมากค่ะเด็กๆ งานที่มอบหมายให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มหนึ่ง หน้า แปดสิบสาม หน้า แปดสิบสี่ หน้า แปดสิบห้า และหน้า แปดสิบหก ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม ข้อ หนึ่ง ให้เด็กๆอ่านคำตามภาพ แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบคำและภาพที่ไม่ใช่อาหารค่ะ ดังตัวอย่าง เราจะวงกลมล้อมรอบคำและภาพ ว่าวค่ะ เพราะว่าวไม่ใช่อาหารค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสี่ ข้อ สอง ให้เด็กๆโยงภาพและคำที่ตรงกับเสียง ดังตัวอย่าง ลูกเจี๊ยบ ร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบ ข้อ สาม ให้เด็กๆอ่านคำตามภาพและเขียนตอบคำถาม งวง กล้วย ควานช้าง วงกลม หมู่บ้าน หาง เด็กๆจะต้องนำคำเหล่านี้ไปเขียนตอบคำถามในหน้า แปดสิบห้า ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบห้า ให้เด็กๆนำคำมาเติมลงในช่องว่าง เด็กๆจะต้องนำคำในหน้า แปดสิบสี่ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ดังตัวอย่าง ข้อ หนึ่ง โรงเรียนลูกช้างอยู่ที่ไหน โรงเรียนลูกช้างอยู่ท้ายหมู่บ้านค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบหก ข้อ สี่ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำและเขียนคำแทนภาพ เรามาอ่านคำกันค่ะ กล้วย หาง อ้อย งวง วงกลม หมู่บ้าน โรงเรียน ควานช้าง ลูกช้าง ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างค่ะ ดังตัวอย่าง ลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน การส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย คือแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มหนึ่ง หน้า แปดสิบสาม หน้า แปดสิบสี่ หน้า แปดสิบห้า และหน้า แปดสิบหก ส่งคุณครูประจำชั้น ในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ